สวัสดีครับ
มันแซง
พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
เออแต่บ้านอื่นมันแซง
หัวใหญ่แท้
นี่นะครับ
มันบ่เคยเห็นได้มีคนนำได้นี่
นั่นแล้ว
มาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้องเอ้ยมันพี่สังพี่ไทยเขาเอิ้นเขาเอิ้นมันหยังอันนี้
นั่น นั่นน่ะ อืมมันมีสั่งพี่น้องเอ้ยพี่น้องตอบมาเนี่ยมันอย่างนี่
คือมีขน เออ
พี่น้องเคยเห็นบ่มันอย่างนี่นะ
ลุ้นกันนะคะว่าลุงพันธุ์จะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์ที่เรา
ก็น่ะ นุ่มนุ่มพี่น้องเอ้ยกินแบบใดเนาะบัดนี้พ่อแม่เอ้ย
มันนั่นมันเนี่ยบอกมันเพิ่ม
ลุงพันธุ์
เขากินไปได้บัดนี้เอามา
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์เรียกหนูมาดูอะไรคะลุงพันธุ์
มันเพิ่ม
เอามาจี้เอามา
มามาเบิ่งมัน
มาเบิ่งมัน
มันแปลก
เอา
โอ้มันหยังพี่น้องอันนี้
มันแปลก
เอฟ ซี นี่มันหยังอันนี้
เป็นยังไงล่ะมันแปลกบัดนี้พี่น้องเอ้ยใส่กันน่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่พี่น้องถ้วยเพิ่นกระจ้าผู้ช้างผู้
อืม
ว้า
นี่นะครับ
แม่นเพิ่นกินอีหยังกันนี่ฮะ
เออ
มันมีขน
ใบปีกล้วยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเฮ็ดถ้วย
ใบปีกล้วยโอ้ยเฮ็ดถ้วยเบิ่งแหน่
เออ
โอ้
กินแล้วก็ถิ่มเลยพี่น้องเป็นปุ๋ยเลยนะนะพี่น้อง
ย สม สมกับบรรยากาศแท้ๆพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้ยมันเสือค่าเพิ่นว่า
มันเสือบ่
ฮะ
เออมันเสือ
แมนบอ
มันอีหยังเกาะ
มันเสือเพิ่นเว้านี่เด้
มันอี
คน
คุณ
หยังอ่ะ
โอ้ยบอแมน
ภาคไหนครับเรียกมันเสือ
ฮะ
มันเสือ
มันเสือมันมันจะต้องมีเล็บห้าเล็บ
มันสิเป็นมันสิเป็นเล็บหาเล็บ
จ้านิ้วอ่ะเนาะ
เออ มันสิเป็นมือคือมือ
โอ้มันเป็น
จ้าเหมือนมือเลย
แต่ว่าอันนี้บ่แม่นนี่
อันนี้บ่แม่นบ่
อันนี้อันนี้บอแมน
หรือว่าหรือว่าหำเสือบ่
แตง แถวบ้านเรียกมัน
โอ
เบิ่งเบิ่งไป้เบิ่งมามันคล้ายๆ
นี่มันแปลกดีนะ
โอ
ก่อยเลยอ่ะ
้
มันแปลกมากนะคะว่ามันอะไร
เออ ว่าอยู่คือไข่ก่อย
มันแปลก มันแปลก
แต่แต่ถ้าทางทางบ้านพี่น่ะบ้านแม่น่ะเขาจะ ถ้าอย่างนี้น่ะ มันจะเป็นมันเทียนแต่ว่ามันจะ
อืม
แค่เล็กแค่นี้เป็นเส้นๆ
บ่แม่น
อืม
เหมือนเทียน
มันแปลกหม้องมัน
ให้มันแซงหรือเปล่า
แต่แต่มีขนเหมือนกันเลย
มันแปลกหม้องมันมีขนนี่แหม เออ
มันแซงมันต้องเล็กกว่านี้สิ
อืม
อืม
ใช่ไหม
มันแปลกเพราะมันมีขนนี่ไงนี่
อันนี้มันอุ้ยหัวใหญ่มากเลยเนาะที่เราเห็นเนาะตูมตามเนาะ
เออ
ครับ
มันมีขนไม่พอนะมีขนไม่พอนี่มันยังเป็นลูกกลมๆตรงเนี้ยตรงปลายมนๆเนี่ย
จักข้อยก็บ่เคยเห็น พี่น้องเอ้ย ข้อยเคยกินแต่มันห้านาทีนี่แหล้ว
โอ้ยอย่าไปนาน ออกแต่ขนออกแต่ขนกับพ่อไม่ต้องเอาไปไปปลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องเรียนไปปลาย
อันนั้นแบบลึกซึ้งเลยนะ
กิเลสกิเลสที่แปดบวก
อธิบาย อธิบายให้แจ่มแจ้งแดงแจ๋พี่น้องเอ้ย
แค่ขนกับพ่อแห้งเลยเอาไปปลายพ่อมันนะ
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
อบอุ่นจ้าทุกคนนะครับอาโอยนะครับ
เอ้าอีหยัง
อุ้ยมี
ขอบพระคุณมากนะครับ
น่ะถุงบักหอยบ่น่ะหอย
หอย
มีหอยอันนี้อีก
หยัง
หอยคงหน้า
เหรอ
โอ้
หอยขมนาก็มีพี่น้องเอ้ย
หอยโข่ง
พันนะมาได้เจ้าของเจ้าเด้อนะ
ผู้ กินกับตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่
หอยโข่ง ป๊าดเมนูนี่คือเมนูหอยแม่นบ่
อืมหอยทั้งหมดพี่น้อง
เจ้าหอยครับตัวนี้
เออขึ้นชื่อว่าหอยนี่
คืนนี้จะกินแต่หอยเนาะ
เออขึ้นชื่อว่าหอยเฮ็ดหยังก็แซ่บแม่นบ่
มะขามป้อมเลย
อืม
อุ้ยมะขามป้อมโอ้ยอยากกิน
ป๊าดนี่ปลาทูบ่นี่ปลาทูทอดก็มี เมนูหอยอร่อยทุกเมนู
อืม
อืม
นะคะ
แซ่บกูอันกูอย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันนี่เสียบ
ป๊าดแอดตูมตาม
อิ่มครับ
ลูกโป่งบ่นั่นน่ะ
ครับผม
จักเราออกยามใดบ่ออกจักเทื่ออยู่ เห็นมานี่ก็ปีสองปียังบ่เห็นออกอยู่
เดี๋ยว อย่าลืมนะครับรีอานะครับขายของ
เออลีอา อาลีอาลีอาโอ้อย่าลืม
อืม
มีมี
นะคะ
มีอันนั้นไหมมี
สั่งลีอาที่ช่องชัยชาแนล
นี่ปิดจมูกไหม
ไม่มี
ลงตุมตามครับ
โอ้ยพี่พูดไม่ได้ปิดแล้ว
เบิ่งเอาเด้อพรีเซนเตอร์ครับเนี่ยพรีเซนเตอร์รีอา
อาจีนกินพี่น้องเอ้ยแซ่บนัวแซ่บนัวมื้อนี้
อืม
ใครจะได้แชมป์
เอาตกลงมันมันหยังเหรอลุงพันธุ์
นะ
ตกลงมันอีหยัง
มัน
มันแปลกมันบ่
เออ
คนซื้อ
มันบอกว่ามันมันมันเคิมมันเกิม
เออตูมตามท้องกี่เดือนแล้วเพิ่นว่านะครับ โอ
เกิม
มัน้มันเกิม
ยนะครับ
มันเกิ
เห็นมานี่
หลาย
ม
ก็ปี
ปีแล้วครับ
เออมันเกิม
โอ
ปีปลายแล้วก็ยังบ่ออกอยู่พี่น้อง
้
นั่งครับยังไม่ออกครับ
เอ้ย
มันเกิมนะ
อืม ว่าเราจุด
เอามันกินได้บ่นี่ลุงพันธุ์คือเอามา
ว่าเราปุรุษมื้อนั้นมื้อ
ได้ครับ เพราะ
โซ่
นี้ก็ยังบ่ออกอยู่
ว่าสุกแล้ว
ติ
อืม
อ่า
อ่ะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินได้บ่นี่
อ่าวางไว้แบบนั้นนะ
โอ้ยบอกไป
แม่นบ่ลุงพันธุ์
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง
วางไว้แบบนี้
อ่าเดี๋ยวจะพาพี่น้องกิน
วางไว้แบบนั้นบ่จะสิกินได้บ่นะเออเอาไปเงินหลาย
โอ้เขาไล่สด
ดังบ่ล่ะ
อืมก็ดัง
ขนาดลุงเสียงขึ้นนิดเดียวเองนะเนี่ย
อ่ะเอาเอาไลฟ์สดตอนใดเอาปิดก่อน
เนี่ย เริ่มอยู่แล้ว
โนนคือน้ำลงพันพูน
ติ
เพราะเขาใส่เขาใส่ไม้ซาลามอนิกเนี่ยมันดูดเสียง
อืมไม่ตัวน้อย
โอ้ไออันนี้คือมาทดสอบไหมแม่นบ่
งานมันดูดเสียง ไหนอะไรกันไม่เห็น
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึง
เป็นมื้อสันวันดีบ่คือแนวใด
เออคือเราได้นำขยะลงไปเนาะแต่พอดีมีพี่น้องนำกันนะครับที่เอาขยะลงไป
อืมเอาๆมาฟังลุงพันธุ์เพิ่นพะเว้าหม้องนู้นี่มื้อนี้เป็นมื้อหยังเอ้า
ๆโอ้ยเฮ็ดคลิปแต่เฮ็ดบ่ได้ค่ามือบ่ได้ละเฮ็ดคลิปบ่ได้
มีอัน
อืมมา
เดี๋ยวล้างมือ
พี่น้องหลายคนเนาะ
อืม
จะคลิป
แต่พี่น้องเพิ่นก็เก็บขยะเก็บอย่างหลายอันหลายแนว
โอ้ก็มาเฮ็ดตอน หอยแครงหมดล่ะ
พอดี
คือมาถ่ายคลิปตอนหอยแครงหมด
พอดีเอาขยะไปเข้าศูนย์คัดแยกอ่าสุมเจ้าก็ฟังข่อยสักวันนี้
เอาตอนนี้ละ
อ่ะ
พอเอาขยะไปสู่ศูนย์คัดแยกเรียบร้อยนะครับ ก็พากันไปกินข้าวเที่ยง
อืม
กินข้าวเที่ยงกับอันพี่ตั้มอะนะทางเข้าเมืองสกลนะ
เห็นอยู่จะไปกิน
อ่ากินข้าวเที่ยงอยู่ฮะ
บ้องนะ
อยู่หม้องใด
ค่อยไปกับพี่เอน้องวัน
พี่ไทย
เออมองนั่นนะไอ้าย
พี่ไทยอยู่หม้องใดครับ
มองอัน
บ้านหยัง
ก็จังหวัดบ้านประมาณบ้านนายกบ้านกกอกอะนะ
โอ้
มันจะมีป้ายกอกๆเลยเนาะ
ก็ละฮอดน้ำมันปั๊มปตทน่ะบ่โอ้
แม่นอันโตป้ายบ้านกกอกนั่น
บ้านกกอกดอนหันเลย
อ่าไปกินข้าวอยู่บ้าน
กกอกสกล
ครับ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 
กกอกเลย
โมมันกกอกนี่
อันนี้บ่แม่นกกอกนี่เด้อกกอกนายอสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า อ่ามันจะมีกกอกอันอีกอันนึงคือกกอกตัวนั้นมันตำบลตำบลอย่างให้กกอกตัวนั้น
ตำบลงิ้วด่อน
เออตำบลงิ้วดอนมันกกอกตำบลงิ้วดอน
เออ ตำบลงิ้วด่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนี่นะครับเออ
แต่เขียนคือกันหมดเลยไหน
กอไก่
แมน
เกาะตกกอตกกอสองตัวเนาะ
แมน
เออสามตัวแล้วก็ออ่างกอไก่อีกกกอกคือกัน
แมน เออแต่ภาษาอังกฤษเพิ่นจะเขียน
ห้าโต๊ะ
B A N อ่านว่าบ้าน
เออบ้าน
แล้วก็ K O G อ่านว่าอัน
สี่ตัว
บ้านคอกคอกบ่ตัว
อืมบ้านคอกคอกอืม
แต่บ้านกกอกนั่นละ
อ้าวกทมก็เจ้าคุณก็ยังอ่านว่ากระทมเนาะ
แมนบัดนี้หลังจากหันเรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้วนะบัดนี้กินยังบ่ทันอิ่มเออทางอันคุณผู้หญิงมันก็เลยออกความคิดแล้วมื้อแลงเขากินข้าวน้ำกันได้บัวเออ
<laughs> เออ
ก็เลยมีอาหารการกินแบบนี้เกิดขึ้นมาเป็น
อืม
ติ
เมนู อ่ามีมีหอยแครงครับแล้วก็มี
อืม หอยแมลงภู่
มีหอยแครงก็มีอย่างนอ
น้อยเหลือเกิน ล้างมือก่อน
มีหมูยอ
เออมีบอกเอาหอยโข่งมาน้ำหลัง
อ๋อ
เมนูคือมีหอยแครงแล้วก็ตำหอยแครงใส่
หอยแมงภู่
อืมหมูย่อ
ตำหมูยอ
ใส่หมูยอนะครับ
เออ เออ ใส่เส้นบักหุ่ง
คือคือตำเออใส่เส้นหมูน้ำแต่เวลาตำน่ะตำใส่ครกนั่นแหละ
อ๋อ ตำใส่ครก
แต่ว่าส่วนผสมมันก็มีคล้ายๆกับตำมะฮุงนะพี่น้อง
<chuckles>
ก็ผู้เป็นนั่นแม่ครัวผู้เป็นนั่นเจ้าของเมนูนี่คืออัน
โอ้ นี่ครับคือ
อ่าน้องสาวคนนี้อันสาวมณีชวนชม
อืม สามณี
จ้า
อ่าโดยการกำกับของชัยชาแนลนะครับ
ชวนชมนะครับนี่นะครับ อืม นี่นะครับ
โอ้
ส่วนน้องนั้นก็มานั่งกินดอกนะมันนี่ เออหลังจากนั้นเรียบร้อยพอไปตลาดบ้านี่
เออ
ไปตลาดพอไปเห็นหลายอย่างตลาดบายพาสเมืองสกลนะ
โอ้ เห็นหมดนั่นแหล้วมีแต่เนี่ย
เออมีหลายอันหลายแนวได้อยู่ฮะครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักหวกผักหวานนางคอกนางเข้มเออ
เออไข่มดแดงมีหมด
เออมีครบทุกอย่างอยู่นะ
อืมศูนย์รวม
เออสำหรับพี่น้องผ่านไปผ่านมาเส้นนั้น
ศูนย์รวมอาหารเนาะ
เมน
แมน
พอไปเห็นนะนี่นี่
โอ้
ผมนะแม่นอย่างหนูเบิ่งไปเบิ่งมาอย่าคือตัวตุ่นอย่าคือแนวอื่นนะ
แม่นความข้อยก็ว่า
เออ
ว่าตุ่นว่าอั่น
ผมละโยแม่นอย่างวะก็เลยมาจับ
ม ว่าเหม็นว่าหยังพู้นแหล้ว
มาจับเบิ่งผัดอุ่นสู้ๆได้ป่ะนี่
เอออุ่นพร้อมโอ้
เออ
เออคำว่าอุ่นสู้ๆคือมันยังอุ่นๆร้อนๆอยู่นะก็เลยมาลูบๆเบิ่งมาจับผัดเอ้าก็คือมีขนออกมาแบบนี้ความ
โห
อืม
เป็นจริงก็คือรากฝอยของเขา
อืม
อืม
อืมหนูนึกว่ามันขนบ่แม่นบอก
เออบานี้ผัดเลี้ยงใส่ไล่อยู่โอ้เพิ่นสิพากันไปใส่เนาะตูนอันนี้มาเป็น
เออ
นะครับ ตอนนี้เรามาที่บ้านของไทยบ้านนอก
เอาเอาแม่นยังบานี้ ครบแปดนาทีแล้วยังนี่
อืม
กำลังชุมนุมกัน
บ่ครับบ่บ่บ่
ทางทางนั้นกำลังมา
กำลังชุมนุมกันอยู่
ครับ
เออครับ
นี่ครับ มาฟังไทบ้าน
นะ
บานี้พอ
นอกพูดเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วก็เลยถามเพิ่น
เออ เพิ่นน่ะเว้าในหลายบาดนี้
มันหยังนี่ผมบ่เคยเห็นเพิ่นก็เลยบอกว่ามันเกิม
เออมัน
มันเกิมมัน
เพิ่ม
เกิ้ม
เคิม
มันเพิ่ม
เขาก็ฟังเกิมหรือเคิมเนาะ
อืม
อันนั้นละเราว่าเออ
อันนั้นล่ะ
เออเราจะเกิมจะเคิมอ่ามันอันนั้นละบัดนี้วิธีการกินทำยังไงแล้วก็บอกกินเลยเราอ่ะ
เออ
ติ
อืมแล้วบอกว่ากินเลย
คือว่า
ผมก็เลยคิดว่ามันอันนี้นี่จากการพิสูจน์หลักฐานของแล้วเนี่ย
บ่บ่ได้แกะแกะใส่ปากมันบ่วิธีการกินคือแกะใส่ปากมันบ่
โอ้ยหอม หอม อ่า เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าน่าจะเอาไปใส่ยังไม่ได้เคยกินนะว่ารสชาติเป็นแนวไหนนะเขาน่าจะไปกินกับเอ่อใส่นมใส่น้ำตาลอะไรคล้ายๆของหวานแบบนั้นบ่หรือว่าเอาไปมกไปมกไปอย่างแต่เพิ่นเห็ดซุกมาแล้วได้นี่
เออ บ่ต้อง สุกแล้วบ่นี่
ติ
เออ
น่ะ
สุกแล้วบ่
คือฮักแล้วก็แกะมันเอาหนังกำพร้านี้ออกก็กินเลย้นะ
โอ้ โอ
อืม
หนังกำพร้า หนังกำมีดออกเนาะ
เออหนังอันอันนี้เออ
อันที่อันเป็น
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแนวนั้นนะนะ
อืม
อืม
หรือว่าจะในตูมตามอันนี้ก็กินอย่างเดียวอันนี้ก็ได้ตั้งแต่มาบ่เห็นอย่างกินอย่างเดียวโอ้
<laughs>
ยกับพวกกับโพเลย
แล้วผ่าน
เออ
หอยแครงตั้งสองจานนี่ตูมตามเอาผู้เดียวเลย
ลงพันอะไรใช่ไหม โอ้ยแขกได้
ว้าย
ปลาทูอีกสองตัว
เอาตุมตาม
พี่ไทย
ตามกินคนเดียวด้วย
เออ
การกินไม่ทำให้จ่อย
หรอก
เออ
<laughs> มีแต่อ้วน
ปลาทูก็เหลือแต่หัว
<laughs>
ปีก็กินไปมันจังอันแล้วนี่โอ้ก็สิโพดหลาย
เออ <laughs>
เห็นว่าก็ได้
น่าสังเกต
บัดตอนกลางเว้นผัดน่าสังเกตได้ตอนกลางเว้นน่ะ
สังเกต สิ
เออ
นายโพธินั่งอยู่ฝั่งนั้นตูมตามอยู่ฝั่งนี้เลย
<chuckles> เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไก่เป็นตู้พี่น้องเอ้ย
เออ
เหลือแต่กระดูก
<laughs>
ปลา
ไป
ตัว
หาหาหน้าที่หนูเลี้ยวไปเอาวิญญาณไกลเหลือแต่วิญญาณแล้ว
เอาได้จักนาทีแล้วครบแปดนาทีหรือยัง
ยังยังยัง
อย่าเข้าไป
ภายในสองนาที
อะไรนะ เออ ความไปผัดโอ้ยไทยบ้านนอกว่าซ่ากว่าหมู่แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ยังคุกยุกคุยุกเวลาไปไปพี่น้องหิ้วหูกางเกง
เออ <laughs>
โอ้ยคนก็บอกว่ามัดไว้อย่างนี้กางเกงเจ้าเนี่ยมัดประตูลงเพราะว่าพุงมันดันลงอะนะ
เออ เออ
ค่อยแล้วโอ้ยตูมตามเอ้ย
ว่ามันจะบ่ได้พี่ไทยมันจะบ่ได้หิวมาคอลงมาพี่บ่บัดนี้
เออ บัดนี้น่าสังเกตเป็นสำคัญที่สุดบ่านี่
เออ
บัดไปได้บ่านี่
เออ
เออ
เฮ็ดทันในนี้เลยตูมตาม กับนายโพธิ ไปนั่งในรถอันใบยางนะพนอกไปนั่งข้างเดียวกันบ่านี่
เออ
รถผมมันหนักอยู่แล้วมันละไปนะนี่เลยพี่น้อง โอ้ย
<laughs> เออ นั่ง
เออ
นั่งรถน้องน้องใบยางนะครับ
เออ
<chuckles>
ค่อยก็เรียกว่าโอ้ยน้องว่ะนึกหัวใจแล้วบ่านี่
เออ
อันนี้พักโฆษณาเรื่องตูมตาม
รถเอียงทางรถเอียงทาง
เจ้าคือว่าให้เรานั่งคนละคนละข้างกันล่ะ
อืม
เราคือให้เราไปนั่งข้างเดียวกันล่ะ
มันติดของมันมีลำโพง
โอ้ยเนาะ
บานี้
มีอย่าง
บานี้รถหลังจากหันมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเขาเออเข้าตลาดยังมาจบ พอเข้าไปในตลาดเนี่ยบานี้ นายโพธิก็โอ้ยวันนี้ผมมาวันแรกมาวันแรกอยู่หันละเบิ้นเบิ้นบ่เคยไปจากเนื้อเบิ้นไม่เคยออกนอกพื้นที่นะ
เออ ก็ยังว่าอยู่เอ้าในโคที่ออกจากนอกพื้นที่ได้ไงเนี่ยฝนฝนจะไม่ตกน้ำจะไม่ท่วมกกอกบ่เนาะ
เออก็ประมาณนั่นล่ะ เออเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วนายโพธิที่ออกจากกกอกมัน
เออ ใช่ใช่
เส้นนี้ผมก็ไม่เคยมาถามตัวไหนผมเคยไปจักมองโอ้ยนายโพธิเอ้ย
<laughs>
แต่ถ้าเพื่อนอยู่กกอกเนี่ยมองซอกใดมองใดไปเบิดได้บ่นี่ตรงนั้นตรงนี้
เออฮู้จักเบิด ป้องใดฮู้ใดฮู้จักเบิดแต่ว่า
เออ โอ้ยเปิดประตูบ้านหลังบ้านออกมา ผมจะพังประตูเข้าบ้านพี่ไทยบ้านนอกยังไม่ตื่นมาว่าเออโอ้ยเฮาอยู่ทางไหนเฮาตื่นนะเฮาได้ยินมันเปิดประตูแคลกออกมาแล้ว
อืม
ไปเมดนะหมู่นี่พี่น้องดึกดื่นเที่ยงคืนยังบ่พอเลยเออตอนนี้บรรยากาศล่าสุดคุณ
อืม
ว้าตัวเอาไปเอามาบอกโอ้ยใบยางพี่น้องเขาว่าหมดแนวถ่ายนะใบยางกับเง่ายางมัน วันนึงไปสี่สิบคลิปพี่น้องเอ้ย อ่ะดีใจกับเพื่อนอันนี้กันนะฮอดใส่ฮอดตลาด พอไปฮอดตลาดก็เห็นมะม่วงมะเขือมะแขวงมะยั่งสารพัดเลยสำคัญที่สุดตลาดบายพาสเมืองสกลนี่ เวลาเห็ดออกเขาไม่ต้องไปหาอื่นไกลเลย
อ๋อไปหาอยู่หั่นโลดเนาะ
ดงเห็ดนี่อยู่ตลาดนั้นเลย
เอออยากได้อยากกิน
เป็นดง
อยากกินเห็ดหยังแม่นบ่
เมนเพราะว่าจะเป็นเห็ดบดเห็ดไข่เห็ดปวกเห็ดละโงกเออเห็ดเพาะ
<chuckles> เอออยู่หั่นเบิด อย่าไปหามันทุกข์เนาะ
เออ โอ้โหอย่าฟ้าไป
เดี๋ยวกล้องค่อยหมุน
เออ โอ้ยผมว่าเห็ดนี่อยู่ตลาดบายพาสเลย
เออ
เออตรงนั้นเป็นศูนย์รวมนี่เป็นสี่แยกแบบนี้
หม้องมัน เออ
ตลาดอยู่เจเลย
อืม
เออ
เออเวลาเข้าไปนี่รถจอดโอ้โหเป็นร้อยคันพี่น้องเลย
เออ
พอย่างเขาตลาดเนี่ยโอ้ยวุ่นวันวุ่นวันอยู่
เออ
ปานแมงวันติ
เออมีเฮ้ยบ่แม่นมีน้ำซ้ำว่ะนี่ ผักหวานพี่น้องเอ้ยเป็นดง
อุ้ยอ่อนซ่อน อ่อนซ่อนคัก
เออ แล้วก็มีเห็ดบดอยู่ข้างล่างไหน
ดงผักหวานเนี่ย
แม
ผักห่วานอยู่ทั้งเทิง
โอ้
จานนึงในแบบนี้แหละ ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
คือว่า คือว่าย่างเข้าไปนี่อิ่มเลยแม่นบ่
โอ้ยสุดยอด
คิดภาพเอา
บาทนี้หอยบาทนี้
อ๋อ
อืม
หอยก็อยู่หันนี่
นี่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 
คือแบบนี้นะนี่หอยนี่
อืมหอย
อันนี้สามารถรับประทานได้ทันทีได้นี่
อืม
เออ
ของกินได้เลย
นี่
เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยเลย
นี่ครับเพิ่นเรียบร้อยน้ำจิ้มน้ำพริก
เออ
อันนี้คือหอยนา
อืม
คือหอยในอยู่ในนา แต่ไม่รู้ว่าหอยอะไรนะ แต่ว่าหอยนา
ไอ้นะ
เออ เอานากับนาว่าได้ได้
อืมอืมน่าจะ
เออเพราะว่าเขาไปหาไม่ได้
อ่าแม่น
ครับ
อืม
เพิ่นว่าหน้ากับหน้าของเพิ่นล่ะ
เออ
อืม
มีนำซ้ำมานี่
เบิ่งกันน่ะบัดนี้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ้ยอ้าแล้ว
อุ้ยอา
โอ้ย
นี่อ้า
หอย
อ้า
หอยอ้า
อาหอยอา
เอออ้าแล้วนี่ นี่ เออเพิ่นต้มสุกแล้ว โอ้ยตายตาย
โอ้
หอยอา
อันนี้ลายอีกต่างหากได้นี่
อุ้ยมีลายพร้อม
น่าจะอร่อยดีนะ
ส่องมึงกันน่ะมี
เออ
เออ
เลขบ่คือ
โอ
ไม่เหมือน
ลายๆแท้
้
แข้งลายขาลายนะเออ อย่างขาลายของเนื้อวัวเนื้อนั้นนะมันเหนียวมันหยาบนะ
ครับแม่น
เด้
แต่หอยลายจะว่าแซ่บปะโถอืม อันนี้ก็น่าทดลองน่าชิมนะนี่
ซิมแล้วไปนี่
มีตะไคร้ใบมะกรูดจุกกระดิ่งพร้อม
ซิมไปซิมไป
ยังกินหอยแครงอิ่มแล้ว <laughs> ยังไม่หมดอยู่หอยแครงนั่น
อันนี้อันนี้เอาไว้กินมื้ออื่น เพราะมันบ่เสีย
โอ้ยบ่ได้ ถ้าฮอดมื้ออื่นบ่ได้เลย
นะมันบ่เสีย อันนี้นะ
มันเคิก
บ่
<laughs> อยากกินมื้อนี้
เอากินมื้อนี้ล่ะกินให้เบิดมื้อนี้บัดนี้
หัวใจแล้วบัดนี้
เอาหนูสิได้ซิมบ่ก่อนนี่หนูนั่งเฝ้าแต่ซิมนี่
โอ้ยอันนี้ ไปเห็นบัดนี้เห็นวิตามินซีมาเป็นตอนเลยพี่น้องเลย
นี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
โอ้ย
ผู้
มะขามป้อม